มาต่ออีกคลิปหนึ่งครับพี่น้อง น้องฝน แต่เรียนจบ เรียนสายใดนี่ตอนเรียน
อ๋อหนูเรียนปวสจ้ะ
ปวส
แม่นจ้ะ
บัญชีบ่หรือหยัง
เรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจจ้ะ
คอมพิวเตอร์ธุรกิจ
อยู่เทคนิคศรีสะเกษล่ะจ้ะ
รุ่นนั้นหลายบ่รุ่นนั้น
ฮะ
รุ่นนั้นหลายบ่
บ่จ้ะของหนูมันเป็นของหนูมีบ่หลายคนจ้ะ เป็นสายจบม.6มาก็เลย แต่ว่าถ้าเป็นสายตกทอด
ปวสก็ มันอนุปริญญาตัวน่ะเรียน2 ปีก็
แม่น
คือบ่เรียนรามโลด เรียนรามนี่2 ปีก็
บ่ บ่มัก
บ่มัก <laughs> โอ้ยคอมพิวเตอร์ก็เก่งแล้ว
<laughs>
เพราะเดลต้ามันก็เรื่องพวก หยังก็ล่ะพวก เกี่ยวกับอิหยังก็อันซอฟต์แวร์แม่นบ่
อิเล็กทรอนิกส์จ้ะ
อิเล็กทรอนิกส์ อิเล็กทรอนิกส์ เทคนิคศรีสะเกษรุ่นใดเนี่ยรุ่นใด
รุ่นจบรุ่นปี64จ้ะ
เขาเอิ้นรุ่น64บ่นะ เขาเอิ้นรุ่นใด
บ่ ก็บ่มีรุ่นหนูก็บ่รู้ว่าเอิ้นรุ่นใดกันแต่ว่าจบปี64จ้ะ
มันจะมีรุ่นเด้ว่าปี64ก็สิเป็นตั้งแต่เขาตั้ง
อ๋อ
มาจั่งซี้นะจะเป็นบ่แม่นรุ่น64
บ่เห็นเขาว่าจั่งใด
บ่ <laughs>
<laughs>
เทคนิคศรีสะเกษ มัธยมเรียนไส
เรียนอยู่ ศรีสะเกษวิทยาลัยค่ะ
อ๋อเขาไปเรียนในเมืองเลยตัวนี้
แม่น
อ๋อ
รุ่น103
จบม.3อยู่หั่น
จบม.6จ้ะแต่ว่ารุ่น103
จบม .6 รุ่น103โอ้พี่น้อง103
103
<laughs> วันที่1 103เทคนิคศรีสะเกษ รุ่น103พี่น้อง มาเด้อหมู่ รุ่น103เทคนิคศรีสะเกษ
สกวจ้ะรุ่น103ศรีสะเกษวิทยาลัย
อิหยังก็
จบม .6อะจ้ะรุ่น103
สอ อ๋อรุ่น103อันตอนเรียนน่ะเขามีฉายาบ่ตอนเรียนเขาเอิ้นจั่งใด
บ่มีจ้ะ
<laughs> บ่น้องฝนแหม
บ่มีฉายาจ้ะ
<laughs>
<laughs> บ่ได้เป็นคนดังจ้ะแบบเป็น
แบบว่าเขาสิมีกลุ่มแต่ละคนนะฉายาแบบจั่งซั้นจั่งซี้นะ บ่แม่นว่าอั่น
บ่มีฉายาเลย
บ่แม่นว่าแบบ ฉายาที่บ่อั่น แก๊งที่บ่ดีจั่งซั้นบ่แม่นนะครับ น้องฝนเทคนิคศรีเกษ อยู่เดลต้าจักปีอะ
อยู่บ่จักเดือนจ้ะ แล้วก็มาอยู่นี่
อ๋อ
เรียนจบก็มาอยู่เดลต้า
อ๋อหมายความว่าเรียนจบแล้วก็ ไปทำงานอยู่บางปู
แม่นจ้ะแล้วก็มาอยู่
เดลต้าอ๋อ มันต้องเข้ากะตัวมันจั่งสิได้หลายแม่นบ่ทำโรงงานเนาะอิหยังบ่ HO
แม่น
เออๆ HO HO ต้องมี O หลายๆแต่ว่าเมื่อยเด้ HO
อืมก็เท่าใด <laughs>
แต่ว่านั่งรายไผรายมันล่ะเนาะแม่นบ่ล่ะเนาะมันก็มีรายเฮ็ดหน้าที่เราอยู่แล้วล่ะน้องสาวกับน้องเขยก็อยู่บางปะกงมั้งทำงานโรงงานด้วยกันนี่ล่ะเฮ็ด
อ๋อจ้ะ
เข็มขัดเบลต์เข็มขัดรถยนต์นะเออขัดรถยนต์แถวบ้านอ้ายก็มีเฮ็ดนั่นล่ะเฮ็ดไอ้นี่ล่ะโรงงานนี่ล่ะอยู่บางปะกงบางงัว
อ๋อจ้ะ
บางบัวนิคมอุตสาหกรรมเวลโก
อ๋อโยโก้
เออเวลโกเวลโกมันใหญ่เด้ก็อยู่หั้นหลายอยู่บ้านก็ได้
บางนาตราด
บางนาตราดตราดเวลโกบางนาตราดเป็นไงก็เพลงนั่นอ้ายเพิ่นว่าจั่งใดได้ฟังแล้วบ่
อ๋อ ฟังแล้วจ้ะแต่ว่าบ่ทันได้ฟังเพลงที่เพิ่นไปอัดฟัง
เพิ่นส่งมาให้อะ
demo ซื่อซื่อจ้ะ
อ๋อเป็นจั่งใด
ม่วนจ้ะบอกว่า
ถามน้องฝนแหน่เพลงใดเพลงใหม่
ม่วนจ้า
เกี่ยวกับหยังแหน่
ให้ลุ้นเอาสิพ้อบ่
ไอ้รุ่นเรา <laughs> เออพี่น้องถามส่ำนี้ล่ะพี่น้องเออไปรุ่นเอาเด้อ
เกี่ยวกับชีวิตจริงนี่ล่ะจ้าเรื่องราว
ชีวิตจริงชีวิตจริงอย่าบอกว่าคอนเทนต์เด้
<laughs>
ชื่อเพลงมันว่าคอนเทนต์โอ้
แม่น
ยคอนเทนต์
ชื่อเพลงคอนเทนต์
ลูกค้ามาแล้วล่ะคอนเทนต์ว่าติ
อ้ายเอกเลาเฉลยแล้วว่าเพิ่นว่ามันเป็นเพลงคอนเทนต์
เออเพิ่นว่าคอนเทนต์นะอิหยังน้อติ่งขึ้นมาในกลุ่มเอ้าคอนเทนต์คอนอิหยังวะคอนเทนต์ไผก็คือว่าคอนเทนต์คอนเทนต์ <laughs> ไปเบิ่งในคอมเมนต์เขาว่าโอ๊ยเบิ่งคลิปเลาสุดท้ายนะว่าเออคอนเทนต์ว่าซั่นเป็นนางเอกว่าติเล่นนางเอกตั่วได้กำหนดแล้วบ่เพิ่นสิถ่าย MV มื้อใด
ประมาณวันที่ถ้าบ่มีหยังผิดพลาดนะจ๊ะประมาณวันที่22นี่ล่ะจ้ะ
22เดือนหน้า
ถ้าบ่มีหยังผิดพลาด
อืมๆเพิ่นก็เตรียมไว้อยู่แล้วล่ะเพิ่นก็น่าสิบอกบอสจงบอสโจหยังเรียบร้อยแล้วเนาะแม่นบ่ต้องถ่ายต้องไปถ่ายอยู่บ้านต้องไปอยู่ศานั่นต้องไป
ถ้ามีหยังผิดพลาดก็ค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่งถ้าบ่มีหยังผิดพลาดก็ประมาณนั้นน่ะ
<laughs> อ๋อ เออถ้าลุ้นเด้อพี่น้องเด้อถ้าลุ้นเด้อเพลงใหม่บ่าวเอกร้องลาได้ร้องบ่ลาบ่ได้ร้อง
หนูร้องเพลงบ่เป็น
โอ้ยจักท่อนหนึ่งจักเอาแบบท่อนฮุกๆจั่งซี้ก็บ่ได้ติเอ้อบ่าวเอกเจ้าคืออันนี้แต่ว่าเจ้าเขาน้องฝนไปเล่นแต่นางเอกบ่ให้น้องร้องจักหน่อยแหน่
เลาถามอยู่จ้ะแต่ว่าหนูร้องบ่เป็น
<laughs> บ่าวเอกรัตนบุรีครับตื่นไปบุนี่ โอ้ตื่นแล้วล่ะบ่าย 3ปานนี้
โอ้
บ่าย 3แล้ว โทรมาเล่นนำบ่มื้อนี้โทรมาเล่นนำบ่
มื้อนี้บ่ได้โทรมาจ้ะ
บ่
แต่ว่าเลาก็ทักแชตมาอยู่จ้ะ
เฮาลองโทรหาบ่อย่าบอกว่าอ้ายถ่ายคลิปเด้อฮู้กันสองคน
บ่ได้
เขาเอิ้นหยังเกาะเขาเอิ้นหยังเกาะวะคิดพ้อว่าติ
พี่พ้อ หนูย้านเพิ่นนอนอยู่
เออแม่นๆๆรบกวนเพิ่นเว้าซื่อดอกว่าก็จั่งใดก็ ยามเพิ่นพักเนาะก็ให้เพิ่นพักซะ เฮาก็บ่รู้ว่าเพิ่นสินอนตอนใดนอนบ่
แม่นจ้ะ
ถ้าเพิ่นรำเบิดคืนถ้าจะเมื่อยนู่นนี่นั่น
แม่น
เบิ่งแต่เพิ่นรำเทิงเวทีเสื้อคือว่าเฮ็ดกลุ่มเพิ่นเฮ็ดเสื้องามอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ เสื้อ
อ้ายอั่นไร้สาระอีหลีแหม
แม่นจ้ะ
เพิ่นเห็นเพิ่นโพสต์ลง
เสื้อเพิ่นเฮ็ดเองจ้ะ อ้ายชื่อเฟซไร้สาระอีหลี
อืม อาๆๆ
เพิ่นเฮ็ดราคาเพิ่นขายราคาทุนจ้ะ
อืม
แล้วก็บวกค่าส่งแค่นั้น
อา อืม เห็นเพิ่นลงว่าเอ้า
เพิ่นกำลังเปิดอีกรอบหนึ่ง เปิดรับอีกรอบหนึ่งว่าไผสนใจก็สั่งได้
อ๋อ เอารอบนี้ให้เพิ่นขายเบิดซะก่อนเดี๋ยวรอบหน้าค่อยสั่ง สั่งตั่วเนาะยามไปเบิ่งหมอลำบัดพาลงมาเล่นกรุงเทพมันจะได้ ใส่เสื้อกลุ่มจุ้ยได้แม่ <laughs> แม่นบ่ล่ะเออ ลอง
งามอยู่จ้ะเสื้อสีชมพูอองตอง
นะ อืม สีชมพูอองตอง งามคือหยังนี่ล่ะน้องฝนนี่ล่ะพ่อบ้านแม่บ้านเพิ่นนี่ล่ะ บ้านฮัก AF เด้อครับเด้อพี่น้อง มา คิดฮอดคิดถึง น้องฝน นี่แหละครับคุย สารทุกข์สุขดิบไปนะครับพี่น้อง อาจสิมีสาระแหน่จักหน่อยบ่มีจักหน่อย <laughs> เอาความคิดฮอด พี่น้องเฮา ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อครับช่องอำพรสว่างแดนดิน อีกแล้วติดช่องเก่า
อ่า ช่องใหม
พรส่กลคนสว่างครับช่องใหม่ครับพี่น้อง ฝากพี่น้องบ้านฮักเฮา FC ทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ส่งกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับติ๊งติ๊ง ไปพี่น้องพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับจ้าน้องฝน